มะระก่อนพี่น้อง <laughs> อยากกินมะระ มีน้ำพริกอยู่ มะระพี่น้อง เก็บมะระก่อนนี่ โอ้ นี่ดิ มะระขี้นกจ้ะ <laughs> เก็บกันเด้อ มีน้ำพริกอยู่ นี่ เอาถุงมาใส่พี่น้อง เก็บก่อน โอ้ย หน่วยหลายแท้ โอ้ย นี่ เก็บมะระขี้นกก่อนเด้อ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยดู นี่ <laughs> เอาไปจิ้มพริกปลาทู พริกปลาร้าบองพี่น้อง บองปลาร้าไว้อยู่ โอ้ คิดเห็นมะระก็เลยออกมาเก็บ ใส่ละหน่วยมันมีเยอะบนไหน โอ้ โอ้ มัน มันถมอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ต้องเปิดหาก่อน <laughs> เปิดหาก่อน โอ้ย ยอดมันก็กินดีเด้อพี่น้อง นี่ยอดมะระ นี่ ยอดไปนี่ จิ้มลาบอย่างดีเลยเด้นี่ เออ จิ้มลาบแซ่บแซ่บ กินตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง ไหนล่ะหน่วยมัน อยู่ทางใด ไผเก็บเอาเบิดมื้อเช้าก็ยังเห็นหลายอยู่ ไหนล่ะ โอ้ย มื้อเช้า <laughs> มาเบิ่งมื้อเช้าเห็นตั้งหลาย ดู โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ มีอยู่นี่ แต่ว่าลูกมันบ่ค่อยใหญ่ นี่ <laughs> มะระขี้นก นี่อีก หาไปเรื่อยๆ โอ้ย ยังงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เขาก็สุก แบบนี้ก็แซ่บเด้นี่พี่น้อง <laughs> โดยสุกๆก็แซ่บ อืม นี่ว่ะ ไหนล่ะ เมื่อเช้าเห็นตั้งหลาย ไผมาเก็บล่ะ โอ้ นี่เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้วนี่ <laughs> โอ้ย จิ้มปลาร้าบองยังแซ่บเลยเด้นี่พี่น้องเนาะ เออ นี่ นี่ ปลาร้าบอง พริกปลาทูเอ้ย ปลาร้าเอ้ย นี่มันอยู่ในฮั้วในสวนนี่แหละ นี่ ไหนล่ะ โอ้ นี่อีกพี่น้อง มีฮอดบวบพี่น้อง นี่ มีฮอดบวบนี่ นี่บวบหอมกำลังเป็นหน่วย <laughs> โอ้ นี่นี่เจอแล้ว นี่ โอ้ย ได้หลายเติบอยู่นี่ หาตามรั้วพี่น้องเอ้ย เห็นละ เก็บมะระขี้นกนี่ เอาไปจิ้มแซ่บแท้เด้อเนาะพี่น้อง อันนี้มะยมก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ดูมะยม ไหนละหน่วยไปทางไหน มื้อเช้ายายมาดูนะ หน่วยมันเต็มเลยพี่น้องเอ้ย แล้วมันไปทางไหน <laughs> ไผมาเก็บเนาะบาดนี้ นะ ย่างมาทางนี้อีกพี่น้อง ตามโลกฝั่งนี้อีก มาทางนี้อีก ไหนล่ะ มีบ่ โอ้ย นี่มีอยู่ มื้อเช้านี่เห็นอย่างหลายเด้ ก็จึงเอาถุงมานี่ ไผมาเอาล่ะ <laughs> นะ ต้องดู โอ้ นี่ เจอแล้ว โอ้ หลายอยู่ตัวนี่ มีคนมาเก็บก่อนเด้นี่ มื้อเช้ายายเห็นไว้ตั้งหลาย จึงได้เอาถุงมาเก็บนี่ มีฮอดหน่วยสุก <laughs> มะระขี้นกจ้า ฮะ เออ ไปทางไหนอะ นี่ อุตส่าห์ว่า โอ้ย เห็นไว้ตั้งหลายเนาะพี่น้อง อือ จักไผมาเอาแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ พี่น้อง <laughs> มะระขี้นกจ้า เออ มะระขี้นกพี่น้อง นี่ก็อยู่ตามฮั้วนี่แหละ เออ โอ้ย ดำส่ำนี้ก็พอละมั้ง เดี๋ยวไปเอาข้างหน้าอีก ทางพุ้นอีกหลาย <laughs> พี่น้อง เก็บมะระนำกันจ้า เดี๋ยวไปก่อนบาดนี้ เดี๋ยวส่ำนี้แหละจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอายอดมานำเนาะ ขอบคุณค่ะ